สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค มาดูกันค่ะว่าชาวราศีกันย์ในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกัน Queen of Wands ค่ะ ราชินีถือไม้เท้า The Chariot The Fool King of Wands ค่ะ ราชาถือไม้เท้า Ace of Wands แปดไม้เท้าชาวราศีกันย์เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาสาวว่าคุณค่อนข้าง <laughs> มันไม่ได้มีเรื่องของความรักมาปนเปื้อเลยวะมันมันยังไงดีวะ คือไอ้สาวว่าตัวคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ คุณเป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์ มีคนห้อมล้อมอะไรคุณเยอะเนี่ยแหละ แต่แบบไอ้สาวว่าคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักอะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีการพูดคุยหรือมีการติดต่อสื่อสารกับคนคนหนึ่งเนี่ยแหละ ซึ่งคุณก็อารมณ์ประมาณว่าชื่นชมเขาอะเขามีความเป็น King of Wands ด้วย คือไอ้สองคุณกับเขามีความคล้ายๆกันนะนะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งเหมือนกัน หรือเป็นคนที่มี เขาเรียกอะไร มี passion ในตัวเองอะค่ะ ทำนู่นทำนี่ เป็นคนอยากรู้ อยาก ไม่ ไม่ใช่อยากรู้ อยากเห็น เป็นคนที่ชอบการเรียนรู้ เป็นคนที่แบบว่าเก่งอะ คือทำงานก็เก่ง เป็นคน เป็นคนดี แล้วก็แบบ เป็นคนมีความสามารถอะไรเงี้ย ซึ่งไอ้สาวคุณก็คุยกับคนคนนี้อยู่ แล้ว อืม มันเหมือนกับว่า ตัวคุณเองก็เลยแบบไม่ได้โฟกัสในเรื่องของ ของความรักความสัมพันธ์ขนาดนั้น แต่มี มันมีการพูดคุยมัน มันก็มีการพูดคุย แต่คุณอะพูดคุยกับเขาใน ในรูปแบบของความแบบ คุณชื่นชมอะในตัวเขา แล้วคุณก็อยากที่จะ เขาเรียกอะไรอะ มีการทำตัวเองให้มันเหมือนเขาหรือไง ทั้งที่คุณก็เป็นแล้วนะ อืม แต่เหมือนกับว่า เหมือนคุณอยากเลเวลเดียวกันอะไม่รู้สิ มันเป็นอารมณ์ประมาณว่าเหมือน เหมือนคุณอยากที่จะไฟ อยากที่จะแบบต่อสู้ หรือแบบว่า อืม อยากทำอะไรบางอย่างให้ มันเหมือนมัน มันมีความเท่าเทียมอะ อ่า คุณอาจจะคิดว่าตัวคุณ อืม ดูดูด้อยกว่าเขาเหรอไอ้แต่ไม่แน่ใจคือคุณกับเขามันมีความมันมีความแตกต่างกันอะคุณมองถึงความแตกต่างระหว่างคุณกับเขา แต่ตัวคุณกับเขาที่จริงมันมันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะมันมีความเหมือนกันคือเป็นคนที่แบบทำอะไรมีความมุ่งมั่นเป็นคนเก่งแต่คุณรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันยังต่างกันอยู่อะ เออเชื้อชาติป่ะหรือยังไงคืออืมนิสัยหรืออะไรเงี้ยคือมันมันมีคุณรู้สึกว่ามันต่าง แต่ตัวคุณอะถามว่า โฟกัสเขาในเรื่องของความรักแม่สาวว่าคุณเขาเรียกอะไรคุณกับเขามันเป็นการพูดคุยกันในแบบชิลๆอ่ะ มันก็เลยแม่งไม่รู้จะยังไงต่อแต่มันเขาเรียกอะไรมันมันเหมือนมันเป็นการพูดคุยกันมีปฏิสัมพันธ์กันในรูปแบบของ เขาเหมือนคุยกันแล้วก็แบบเออดีเนาะคนคนนี้เก่งจังคนคนนี้แบบ เออทำงานเก่งคนคนนี้มีความสามารถอะไรเงี้ยคือแบบมันเหมือนคุยกันในแบบที่เออชื่นชมกันแล้วกันอะแต่มันถึงขั้นที่แบบว่า รัก แสดงออกถึงความแบบ จุ๋มจิ๋มอะมุ้งมิ้งไหมมันก็ไม่อะไอ้สองมันมันเหมือนแบบต่างคนต่างคุยในแบบที่ชิลๆอะให้อิสระกันแล้วกันแล้วตัวคุณเองก็แบบ ก็ยังไม่ได้อยากที่จะโฟกัสในเรื่องของความรักด้วยนะไอ้สาวว่าเหมือนเหมือนคุณกำลังแบบมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานหรือการสร้าง สร้างศักยภาพของตัวเอง มากๆเลย เพราะคุณเห็นว่าคนคนนี้มีความเก่งมีความหลากหลายมีความสามารถด้วยเหมือนกันคุณก็รู้สึกว่าเอ้ย คุณก็เป็นได้ปะคนเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนแบบ มันเหมือนคุณไปชื่นชมใครสักคนนึงแล้วคุณก็อยากที่จะอืม เป็นอย่างนั้นบ้างอะไรเงี้ย แต่คนคนนี้เขาก็หน้าตาดีคนนี้ก็น่ารักนะมันเหมือนมันมี passion แต่ว่ามันมันรู้สึกดีแต่มันก็แบบไม่ได้บอก แต่มันก็เป็นการพูดคุยกันในแบบ the fool แบบชิลๆอะไรเงี้ย ให้ต่อ อืม ไพ่อยากบอกอะไร พูดดีๆ คนที่ชาวราศีกันนึกถึงอะค่ะในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรมาดูกัน King of Pentacles ค่ะอ่าราชาถือเหรียญ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ The Sun Page of Swords ค่ะเอ่อเด็กถือดาบ The Hermit อืม สำหรับคนที่ชาวราศีกันนึกถึงนะไอ้สาวว่าคุณ คนที่คุณนึกถึงเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เอ่อ เก็บเนื้อเก็บตัวเป็นคนที่รักสันโดษนะเขาไม่ค่อยให้ใครเข้ามาในสเปซเขาขนาดนั้นนะคือถ้าไม่จำเป็นหรือถ้าแบบถ้าไม่สำคัญคือแบบ เขาเรียกอะไรถ้าไม่ใช่คนสำคัญจริงๆถ้าไม่ใช่คนที่แบบสนิทชิดเชื้อ คุณจะไม่สามารถแตะต้องถ้ำของเขาได้เลยคือไอ้สาวว่าอ๋อ เขามีความมีความดีปอะค่ะ มีความนิ่ง มีความลึก มีความแบบไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนให้ใครได้เห็นจริงๆ แล้วค่อนข้างเก็บเก็บความรู้สึก หรือคนคนนี้เป็นคนที่มีความแบบมีความรู้เยอะค่ะ คุณคุยกับคนที่เขาแก่เรียน ชอบชอบเรียนแล้วชอบชอบเก็บข้อมูลอะ อะไรต่างๆที่อยากรู้เนี่ยจะเก็บไว้เป็นข้อมูลอย่างเยอะมาก แล้วแบบเป็นคนที่แบบมีความรู้อะเต็มหัวสมองไปหมดอะแล้วคนคนนี้เขาเรียกอะไรอะ ถ้าลงกับความธาตุดินด้วยคือเขาจะเป็นคนที่นิ่งๆอะ คือจะไม่ค่อยเข้าหาใครก่อนหรอก ถ้าเขาไม่สนใจจริงๆอะไรเงี้ย คือเป็นคนที่รักคนยาก เป็นคนที่ดูแบบ เออ มึงจะมีกำแพงกี่ชั้นของมึงขนาดนั้น คือ ไม่มีใครที่จะสามารถเข้าเข้าไปในก้นบึ้งของจิตใจของเขาได้ได้อย่างง่ายดาย จะ confirm แต่คนคนนี้เป็นคนที่หนักแน่นมากๆ เป็นคนที่จริงจังอะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจะกระทำอะไรต่างๆ แม่งซีเรียสหมดทุกเรื่อง เขาไม่มีอะไรมาเล่นนะ เอาอะไรมาเล่นเดี๋ยวตบตาแตก คือแบบเขาก็ไม่รู้จักคำว่าเล่นอะคือทุกสิ่งทุกอย่างคือจะเป็นความซีเรียส เป็นความจริงจัง ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย อืม ไอ้สาวว่าเขาอะมีการ มีการสอดส่อง มีการ อยากรู้อยากเห็นในเรื่องของคุณด้วยนะ แต่เพียงแค่เขาไม่ได้แสดงออกหรือไม่ได้เปิดเผย ให้คุณได้เห็นก็เท่านั้นเอง คือไอ้สาวว่าการพูดคุยของคุณกับเขามันค่อนข้างจะเป็น The Sun หรือว่าตัวคุณ อ่ะมีมีความเป็น The Sun อะเออมีความโดดเด่นในสังคมของคุณ หรือตัวเขาเองก็มีความโดดเด่นในสังคมของเขาด้วย ด้วยเช่นกัน มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่า มันเหมือนเป็นการ ฟอร์มฟอร์มอะประมาณว่าสร้าง character ว่าแบบว่าก็เฉยๆอะคือเหมือนประมาณว่ามี มีฟอร์มของตัวเอง ไม่แสดงออกมากเกินไป แต่มีการอยากรู้อยากเห็นไหมอยากรู้ เธอทำอะไร เธอเป็นอะไร เธอคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ย คือถ้า คือมันเหมือนมันเป็นการพูดคุยกันก็จริง แต่มันเป็นการพูดคุยที่แบบว่า มึงก็ไม่ได้รู้เรื่องกูทั้งหมดหรอก เพราะกูก็ไม่ได้บอกอะไรเงี้ย กู ส่วนกูอยากรู้เรื่องมึงไหมกูก็ไม่พูดทั้งหมด เพราะเดี๋ยวกูก็ไปสืบของกูเอง กูก็ส่องของกูเอง เดี๋ยวมึงจะอยากรู้ว่าแบบเฮ้ย กูคิดอะไรกับอะไรอย่างเงี้ย มึงก็ใจ feel ไหม อืม พอเหอะ ไงต่อ เอ่อ ให้บอกหน่อยค่ะว่าสถานการณ์ความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนสิงหาคมสองห้าหกสี่ เป็นอย่างไรเนาะ Ten of Cups ค่ะสิบถ้วย Three of Pentacles สามเหรียญ The Death Ace of Pentacles ค่ะแปดเหรียญ The High Priestess ค่ะ อื ตัวราศีกันย์น่ะ ตัวชาวราศีกันย์เองอะนะ คุณค่อนข้างมีความ มีเซนส์หรือมีลางสังหรณ์ ที่ดีนะ แม่นยำด้วย มันเหมือนแบบ เหมือนคุณรู้อะไรในใจอะ เขาเรียกอะไร รู้ทันคน หรือแบบว่าคุณอ่านใจคน คนที่อยู่ คนที่คุณจะถาม หรือคนที่คุณนึกถึงได้อะ ว่าเขาคิดอะไรยังไง หรือตัวคุณเองอะ เป็นคนที่ ไม่ค่อยที่จะแบบ เปิดเผยอะไรให้ใครได้รับรู้เกี่ยวกับความรู้สึกขนาดนั้นอะ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่คุณเองก็ไม่ได้อยากเปิดเผยด้วย ไม่ได้อยากบอก อยากเก็บไว้ก่อนอะไรแบบเนี้ย คือไอ้สาว่าในช่วงของเดือนสิงหาคม หกสี่อ่ะ สถานการณ์ความรักของคุณมันเหมือน เหมือนคุณให้ ให้ความรัก ให้ความสุข กับครอบครัว ไอ้สามมองแบบนี้นะ คือเหมือนครอบครัวเป็นหลัก เหมือนแบบคุณอยากที่จะพัฒนาหรืออยากที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานอะ การทำ การทำอะไรบางอย่างเพื่อสร้าง ครอบครัวได้ หรือแบบเหมือนคุณมีความคิดอะ ไอ้สาวว่าคุณมีการจบ การกระทำอะไรบางอย่าง แล้วมีความคิดที่จะเริ่มต้นที่จะทำในสิ่งสิ่งหนึ่งอะ แล้วแบบมันเป็นอะไรที่คุณมุ่งมั่น และคุณคิดแล้ว แล้วคุณอยากจะทำมันอะ อยากเก็บเงิน อยากแบบจบสิ่งนี้ กูจะไม่ทำแบบนี้ เพื่อที่กูจะได้ทำแบบนี้ได้ อะไรแบบเนี้ย คุณ คุณค่อนข้าง คุณจะมีความขยันมากอะในช่วงของเดือนสิงหาคม เพราะคุณอยาก อยากมีเงินค่ะ อยากเก็บเงิน อยากรวย อยาก อยากที่จะแบบ มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น หรืออยาก อยากทำอะไรบางอย่างเพื่อสร้างฐานะตัวเองให้มัน มันสามารถที่จะแบบ เฮ้ย เวลาเราอยากจะมีความรัก หรือแบบอยากที่จะสานความสัมพันธ์กับใครในแบบที่จริงจัง เฮ้ย กูทำได้อะ กูไม่ใช่คนที่อ้อแอ กูไม่ใช่คนที่เหลวเป๋วนะเว้ย เฮ้ย กูมีความสามารถ แล้วกูมีความคิดที่กูอยากจะทำสิ่งเนี้ย แล้วแบบเพื่อที่จะสร้าง สร้างอาณาจักรของตัวเองอะ เพื่อแบบเวลาที่จะมีความรักหรืออยากจะจริงจังอะไรกับใครอะ เขาต้องแบบมั่นใจในตัวกูอะ เขาต้อง เขาต้องไว้ใจกูได้อะไรแบบเนี้ย เออ สาวว่ามอง มองในแบบนี้นะ แต่คุณไม่ได้แบบ เปิดเผยหรือพรั่งพรู สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณรู้สึกให้กับใครได้รับรู้ขนาดนั้นอะ อืม ไอ้สาวว่า มันเหมือนกับว่าถ้าในเรื่องของความรักอะ คุณจะไม่รีบด้วย เพราะคุณเองอะ ต้องการความรักที่เป็นสิบถ้วย คุณจะโฟกัสเขาเรียกอะไร ถึงแม้มันมีคนที่คุณพูดคุยอยู่แต่คุณก็จะไม่มีการแบบรุกเร้าอะไรเขาขนาดนั้น แต่มันจะเป็นการพูดคุยในแบบที่คุยกันแบบเรื่อยๆ คุยกันแบบ ค่อยเป็นค่อยไป แต่คุยไม่คุยอะไรอย่างเงี้ย อืม หรือคนที่คุณนึกถึงอ่ะ เขาเองก็เขาเรียกอะไร สามารถที่จะแบบ มีการให้การช่วยเหลือคุณ หรือว่าสามารถ เขาเรียกอะไร ช่วยเหลือในเรื่องงานของคุณก็ได้นะ คือถ้าคุณจะ จะคิดแบบนั้นอ่ะ คือมันเหมือนมันเป็นการพึ่งพากันก็ได้ด้วยอ่ะ แต่สามารถว่าคุณจะแบบ ค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์ คุณจะไม่เร่งรีบ คุณจะไม่อะไรทั้งนั้น หรือที่ผ่านมาคุณไปเจอกับการจบความสัมพันธ์อะไรมา เหตุการณ์นั้นยังคงอยู่ในความรู้สึกคุณอยู่ยังแบบอ้อยฉันเจ็บอยู่เนี่ย ยังรักษาตัวไม่หายค่ะพักฟื้นอยู่มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าถึงแม้จะมีคนที่คุณรู้สึกดีหรือคนที่คุณชื่นชมแต่คุณก็จะแบบค่อยเป็นค่อยไปโคตรๆอ่ะอืม เพราะอะไรเพราะคุณต้องการความเป็นสิบถ้วยค่ะสิบถ้วยคือความสมบูรณ์แบบความแบบเฮ้ยกูรักมึงมึงรักกูแล้วแบบเฮ้ยชัดเจนกันแล้วกันแบบจริงจังเออต้องการแบบนี้เสียงดัง อืมแล้วไงต่อ ขอดูหน่อยค่ะคนที่ชาวราศีกันย์นึกถึงอะค่ะในช่วงของเดือนสิงหาคมสองห้าหกสี่สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไรมาดูกัน Seven of Swords กับเจ็ดดาบ Seven of Wands กับเจ็ดไม้เท้า Three of Swords สามดาบ Three of Pentacles สามเหรียญแล้วก็ Four of Wands สี่ไม้เท้า สำหรับนะคะคนที่ชาวราศีกันย์นึกถึงสถานการณ์ความรักของเขาในช่วงเดือนสิงหาคมหกสี่เนี่ย อืมไอ้สาวว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ มันทำให้เขารู้สึก นอยๆหรือเสียใจนะเหมือนเหมือนเสียความรู้สึกเหมือนไปโดนอะไรมาสักอึกหนึ่งแล้วก็แบบว่าอ้อย มันเหมือนมันมีความแบบผิดหวังอะไรบางอย่างนะ มันเจ็บอะหรือไปรับรู้อะไรมาหรือแบบ เหมือนเขารู้สึกว่าที่ผ่านมา เขาก็พยายามเนาะ พยายามที่จะสู้หรือพยายามที่จะแบบทำอะไรบางอย่าง ให้มันดีอะ ไอ้สาวว่าคนคนนี้เขาก็อาจจะ มีความคิดในแบบที่ เหมือนเขาอะ ต้องการในแบบที่พูดคุยแบบเนี้ยการที่มีการพูดคุยกันอยู่เขาก็คาดหวังนะว่าจะแบบเออความสัมพันธ์มันอาจจะมีการแบบพัฒนาขึ้นบ้างมีความเป็นสี่ไม้เท้าบ้าง ให้ได้ชื่นใจอะ เขาก็เลยแบบ เขาก็สุดของเขาอะแต่ไอความที่เขาสู้หรือไอความที่เขาเหน็ดเหนื่อยที่จะแบบว่า โถ มีแต่ไม้เข้ามากูก็ปัดออกปัดแล้วปัดอีกอะปัดแล้วปัดอีก แต่เหมือนกูยังไม่ได้รางวัลปัดแล้วปัดอีกแต่มันก็ยังมีไม้เข้ามาอีกอะหรือมันมีความความรู้สึกที่ว่า เออเขารู้สึกเสียใจอะไรบางอย่างที่แบบว่าอยู่ดีๆก็มันมีการปิดกั้น ขึ้นหรือเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนมันความสัมพันธ์มันห่างขึ้นหรือแบบอยู่ดีๆก็แบบโดนบล็อกอยู่ดีๆก็แบบว่า คุยกันน้อยลงอยู่ดีๆก็แบบว่า อยู่ดีก็นิ่งอะ อยู่ดีก็เหมือนเหมือนเขาปฏิเสธเราเหมือนเขาปัดเราอะไรเงี้ยทั้งๆที่แบบมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ ก็เสียใจนะเว้ยเสียใจอยู่ลึกๆอะแต่เขาเอง เขาเองไม่แสดงออกนะ มันเป็นความเสียใจที่แบบเจ็ดดาบอะ มันซ่อนความเสียใจไว้อยู่ ทั้งๆที่เขาก็พยายามเนาะทั้งๆที่เขาก็คิดว่าเออการพูดคุยในรูปแบบนี้ มันก็ต้องมีอะไรที่มันดียิ่งขึ้นหรือเขาก็เขาเรียกอะไรอะเขาเป็นคนที่มีความจริงจังอะค่ะค่อนข้างมีความแบบ คุยอะเพื่ออยากให้แบบพัฒนาไปในแบบที่มั่นคงหรือให้คุณ ชาวราศีกันย์ได้เห็นถึงความ ที่เขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายนะเขาเป็นคนตรงไปตรงมาแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายแล้วไม่ได้คิดร้ายอะไรนะแต่แบบมันเหมือนแบบอยู่ดีก็เหมือน เหมือนโดนปิดประตูใส่หน้าหรือแบบว่าเฮ้ยอยู่ดีแบบ ไม่คุยกับกูอยู่ดีเฮ้ยอะไรอะตกใจเฮ้ยอย่างเงี้ย แต่เก็บไว้ แสดงออกมาไม่ได้เดี๋ยวช็อกคือแบบ ช็อกในใจอะค่ะคือ ก็ได้แต่ก็ได้แต่ซ่อนความรู้สึกสามดาบนี้ไว้ข้างในนะแต่ก็ถามว่ามันมีการติดต่อสื่อสารอะไรกันอยู่ไหม มันก็จะคุยมันก็ยังคุยได้อะแต่มันเป็นการคุยที่แบบว่า อารมณ์มันเหนื่อยๆอะคุยในแบบที่อารมณ์แบบ ที่จี๊ดอะมันจี๊ดนิดนึงแต่แต่คุยได้ไหมก็คุยได้อะไรเงี้ยอืม อืม น่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่แบบ ปุ้งออกมาแล้วก็แบบว่า มันเหมือนแบบเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างที่เขาหวังอะมันไม่ใช่อย่างที่เขาคาดไว้อะไรเงี้ยมั้งมันก็เลยแบบอืมสามดาบนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร แต่คนคนนี้ไอ้สาวว่าเขาจะไม่หยุดการพยายามอะไรขนาดนั้นนะคือเขารู้สึกว่าก่อนหน้านี้เขาพยายามมามากแล้ว แต่ถามว่า มันก็พักได้ไหมมันก็อยากพักอะ แต่มันไม่ใช่ว่าเขาจะหยุดเลยนะเออเมื่อเขามีพลังหรือเมื่อเขารู้สึกว่าเขาอยากจะทำอะเดี๋ยวคนคนนี้ก็จะมีการแบบซุ่มเหมือนกันซุ่มที่จะไฟอีก เพื่อให้แบบสี่ไม้เท้า นักสู้พันข้าวเหนียวจริงๆ <laughs> ขอดูหน่อยค่ะว่าอืม อืมถ้าอยากบอกแนะนำอะไรชาวราศีกันย์นะคะในช่วงเดือนสิงหาคมสองห้าหกสี่มา Four of Pentacles ค่ะสี่เหรียญ Queen of Cups ค่ะราชินีถือถ้วย The Emperor Clear your mind Intense relationship Separation within the next few weeks Compromise Forgiveness คือเป็นไปได้นะที่คุณคุยกับคนที่เขา เป็นชาวต่างชาติปาราศีเมษหรือแบบเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง มีมีอำนาจอะหรือมีอิทธิพลอะเขาเรียกอะไรคุณคุณคุณรู้สึกว่าตัวเขาเองมี เหมือนคุณคุยกับคนที่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าหรือเขาเรียกอะไรมีความโตกว่าหรือ มีความคิดที่ เป็นผู้นำอะหรือมันอาจจะเป็นชาวราศีกันเองก็ได้นะที่ ค่อนข้างมีความแบบเป็นผู้นำสูงหรือหรือพยายามที่จะทำตัวแบบมีศักดิ์ศรีกับตัวเองมากๆเลยคือแบบมีอีโก้เยอะแล้วก็แบบว่า ฉันอยากที่จะเป็น The Emperor อะมันก็เลยทำให้ เหมือนเลือกที่จะ separate ออกมาเลือกที่จะห่างๆกันเพราะแบบ ความที่ ฉันรู้สึกว่าฉันต้อง ต้องเก่งกว่านี้ฉันต้องแกร่งกว่านี้ฉันต้องเป็น The Emperor แบบนี้ก่อน คือเหมือนคุณไม่อ่อนแอคุณแกร่งแล้วแบบออกมาออกมาแบบ เหมือนตัดใจเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วแบบเลือกที่จะฉับอะเลือกที่จะแบบไม่อ่อนแอไม่อ่อนโยนอะไรให้ใครเห็นแล้วเลือกที่จะทำ คง character ในความเป็น The Emperor แล้วก็แบบ เหมือนนั่งห่างออกมาจากความสัมพันธ์หรือจากการพูดคุย จากคนคนนั้นน่ะนะคะ เพราะว่าอะไรมันเหมือนกับว่า คุณเลือกที่จะปลีกตัวออกมาเพื่อที่จะแบบเหมือนขังตัวเองอะ คุณมีความคิดอะไรบางอย่างนะไอ้สาวว่าคุณมีความสับสนอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย อาจจะเป็นในเรื่องของงานหรือมันเหมือนอะไรถาโถมเข้ามาในความคิดของคุณแล้วมันทำให้คุณแบบเฮ้ยกูอยากอยู่กับตัวเองนิดนึงกูเลยเลือกที่จะแบบตัดสินใจอะไรในแบบที่ฉับ เพื่อให้แบบเฮ้ยห่างมาก่อน ดึงตัวเองออกมาก่อน เพื่อจะแบบเนี่ยกูล็อกประตูแล้วล่ามโซ่แล้วกูจะอยู่ข้างในนี้คนเดียวก่อนเพราะอะไรมันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดอะคุณคิดเยอะในความสัมพันธ์บางทีอาจจะแบบเออมีคนหลายๆคนเข้ามาแล้วเฮ้ยมันดูวุ่นวายหรือถ้าเป็นในเรื่องของงานคือคุณอยากที่จะแบบเหมือนจะสร้างเนื้อสร้างตัวแต่แบบกูไม่รู้กูจะทำอะไรแต่แบบกูต้องทำอะไรก่อนแล้วแบบเอาความรักไว้ที่หลังไหมแต่กูก็รู้สึกดีเขาแต่แบบกูรู้สึกว่าตอนเนี้ย มันยังไม่ลงรอยมันยังไม่ลงล็อกอะไรสักอย่างเลยกูก็รู้สึกว่ากูอยากทำอะไรให้มันดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยคือ เหมือนคุณกำลังฟาดฟันกับความคิดของคุณ การที่คุณขังตัวเองไว้แบบนี้มันเป็นอะไรที่คุณกำลังที่จะจัดการความคิดที่มันวุ่นวายเหล่านั้นออกค่ะ ซึ่งไงสาวว่าคุณจะใช้ ระยะเวลาในการที่จะจัดการความคิดของคุณอ่ะ มันอาจจะเป็นประมาณเดือนสองเดือนอะไรแบบเนี้ย เพื่อที่จะแบบขังตัวเองไว้แล้วแบบ ขออยู่นิ่งๆก่อน ขอแยกออกมาก่อน ในแบบที่แบบ ดูจัดๆอะดูแบบมั่นใจจังเลยอะแต่ที่จริงไม่มั่นใจตัวเองแบบวุ่นวายมากแล้วก็แบบ ขอเคลียร์อะไรบางอย่างกับความคิดของตัวเองก่อน ซึ่งมันจะใช้เวลาประมาณเดือนสองเดือนนะที่คุณอาจจะมีการแยกจากเขาแบบดูนิ่งๆไปดูห่างๆไปไม่ได้ติดต่อกัน แต่เชื่อเลยค่ะว่า เมื่อคุณได้จัดการความคิดอะไรของคุณได้เรียบร้อยแล้ว ยังไงมันจะได้มีการมาแบบ compromise อะค่ะมันมีการมาแบบมาจูนกัน มาปรับความเข้าใจกัน สิ่งสิ่งเนี้ย เดี๋ยวมันจะมีการแบบ ให้อภัยกันนะคือตัวตัวคนนั้นเองก็จะให้อภัยคุณนะไอ้สาวว่าคือเหมือนเขาก็รับรู้ได้เหมือนกันว่าการที่คุณแบบนิ่งๆไปมันเหมือนแบบมันมีอะไรบางอย่างในใจซึ่งมันอาจจะยังไม่พร้อมอะไรจริงๆแต่ถามว่าตัวคุณรู้สึกไงกับเขา เขารู้สึกไงกับคุณในสาวว่ามันมีความถือถ้วยให้กันนะ ความเป็นควีนถือถ้วยอ่ะคือคุณก็มองเขาเป็นคนที่อ่อนโยนแล้วก็ดีกับคุณเนาะหรือแบบ ตัวคนคนนั้นเองก็สัมผัสได้ถึงความใจดีของคุณนะแต่บางทีอ่ะคุณแสดงออกมาแบบเนี้ยคือเขาก็รู้หรอกว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบตัวตนที่แท้จริงอ่ะเหมือนคุณพยายามที่จะสร้างเกาะกำบังอะไรบางอย่างเพื่อที่จะจัดการกับตัวคุณเองก่อน เอาจริงๆคุณกับเขามันจะมีความรู้สึกที่มันยังลึกซึ้งต่อกันนะแต่มันเพียงแค่มันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเดือนนี้ ที่จะแบบว่าได้แสดงออกมา ได้พูดคุยกันหรืออะไรเงี้ยคุณจะได้คอมโพมไมซ์หรือมีการปรับความเข้าใจกันก็คือน่าจะแบบเดือนหรือสองเดือนถัดไปอ่ะ ที่จะแบบมันจะดีขึ้นหรือแบบเออมีการให้อภัยกันและกันหรือบางทีเอออะไรที่แบบว่าเออเขาอาจจะตัดสินใจด้วยตัวเขาเองด้วยความคิดของเขาอ่ะเออมันก็จะได้มีการมาแบบ เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้นแต่แบบเราต้องการที่จัดการความคิดอะไรบางอย่างซึ่งเออให้อภัยเราเถอะอะไรเงี้ยซึ่งไงสาวว่าเขาก็จะให้อภัยคุณเพราะว่าคนคนนี้มีความที่แบบเอ็นดูคุณแล้วแบบอ่อนโยนกับคุณมาก ความรู้สึกที่มีมันมันลึกซึ้งอ่ะมันไม่ใช่ความรู้สึกที่มันแบบฉาบฉวยนะคุณกับเขาอ่ะคุณคุณกับเขาอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันมาระยะหนึ่งแล้วมันเหมือนแบบมันมันเข้าใจกันอ่ะ อืมถึงแม้มันจะมีความเจ็บปวดบ้างในแบบการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งแต่แบบ ยังไงก็ให้อภัยได้อะไรแบบเนี้ยอืม อ๋อขอดูหน่อยค่ะราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนสิงหาคมหกสี่มา เอ่อวีนัสราศีตุลอควาเรียสราศีกุมแล้วก็ แอเรียสราศีเมษ ตุลกุมแล้วก็เมษนะจ๊ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย